เล่นหนึ่งวิพอ ไม่ต้องลินไม่ต้องดึงกระชากมา ดึงตรงๆ เออได้มีสะบักแอนอกรับหน่อย แต่ถ้าสมมติอาร์รู้สึกว่ามันปล่อยสุดแล้วมันมันเหมือนมันโดนพักอ่ะ ก็ lean back มาหน่อยนึง แล้วก็ล็อกไว้ ล็อกไว้เลย เออ ดีพอ เพราะ target กล้ามเนื้อพี่จะเอาแค่ความกว้างแล้วก็ front lat แค่นั้น
เมื่อกี้ warm ไปยัง warm อยู่พี่ประมาณสามที แต่ถ้าเกิดเล่นเล่นจังหวะที่แบบว่าพี่คุมให้น่าจะ คิดว่าน่าจะไปได้อีก
เอาลองแล้วกัน
ใช่ครับ
มาครับ top set เซตแรก ไม่รู้จะได้กี่ที week นี้เล่น medium rep เล่น สิบสองถึงสิบห้า ทีครับ
สวยพี่
บีไม่ถึง lower rep เลยนะ ไหว สวย come on บีสะบัก มา สมาธิโฟกัสใจเย็น คอยเต้ ดี เกินได้เกินไปเลย come on control สามทีกระชากกระชากช่วยมันหน่อย ดีช้าๆหน่อย สอง ทีเดียว
โอเคผมครับ
เขา add เทคนิคว่ะ
พี่หมอเคยสอนว่า เคยสอนน้ำบ้างแหละอยากเค้นให้มันได้แบบทุกจังหวะเลย ถึงแม้แบบว่าผมจะเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมพี่หมอก็อยากให้ลองแบบถึงแม้จะแบบดึงไม่ได้แล้วแต่ก็ยังแบบใช้กล้ามเนื้อ เก่งบ้างไว้อะ เอาให้หมดทุกดอก
อย่าแอนอย่าแอนหลังเกินนะ ดี กระชากช่วยหน่อยกระชากช่วยหน่อยลองเล่นเอง control ตอน negative ด้วย สามใจเย็นใจเย็นสอง one more ถ้าไปได้ต่อไปเลย โอเค โอ้มันปล่อยพอดีนะแขนมันคนมันยาวนะ
ใช่ใช่
มา back off เซตที่สอง อีกสามที
หนึ่ง ลึกหน่อยลึกไปครับ สอง
ไป
ดี
โอ้ยคนปวดโอ้ย
พี่เจสวัสดีครับ
เล่นหลัง กดไหลตามนิดนึง เข้ามา ดีหายใจ control มันจริงจัง หมดจริงจังแล้ว พี่บอลไปดิ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเบาเกิน กี่ที
บอกเป็นความลับ
<laughs> บอกไม่ได้นะครับ
ไม่บอกเล็บด้วย
บอกไม่ได้เดี๋ยวกล้ามใหญ่
ตายวะ
จังหวะยืดสุด ของพี่ก็ยังเก่งแรดได้เนาะเพราะอย่างบางคนเขาจะบอกว่าเหมือนแบบ อ่าไม่ต้องแบบ ยกไหล่กดไหล่ไว้เพื่อให้ activate แล้วแต่อย่างของพี่อย่างเงี้ยเออมันก็ยัง keep tension ได้ ตลอดนะยังเก่งอยู่ตลอดนี่มันก็ขึ้นอยู่กับคนปะแล้วแต่คนไหม
เบสถามเบสดิเบสโดนไหม ตอนเวลายืดสุดอะรู้สึกว่าแกแรดยังเก่งอยู่ไหม
มันเหมือนว่ามันจะฉีกออกมาพี่
แต่มึงก็ยัง feel กล้ามเนื้อได้ใช่ปะล่ะ
กล้ามเนื้อพี่ feel กล้ามเนื้อเหมือนว่าแบบรัดแม่งแบบแม่งท้าจัดจัด
อ่า
เราพูดถึงคนที่บอกว่าไม่โดนอ่ะมันวืดวืดนี่มันยังไงมันจะไปโดนตรงไหนอ่ะ
อย่างบางคนอะฟอร์มฟอร์มเหมือนกันก็จริงแต่เวลาเล่นอะ เหมือนแบบกดแล้วมันนิ่มเลย เนี่ยมันวืดเนี่ยมันนิ่มอย่างนี้เลยใช่มันอาจจะไปโดนที่อื่นแทน
เชิดอกรับพอดึงขึ้นมาแล้วเชิดอกรับ สุดปล่อยยืดให้สุดคลายสะบักให้สุดบีบสะบักให้สุด เอาเอาฟอร์มก่อนไม่เป็นไรเก่งคอ muscle ด้วยเข้ามา
<laughs>
อาร์ตก้มอีกได้ไหม เออประมาณนั้น ยิ่งขนาดกับพื้นเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้ายกสูงมากมันจะไปโดนแบบพวก upper back เกินอ่ะพี่อยากเอา mid back เอารวมๆมากกว่า เอามึงเอาเลย
ขายนักกีฬาครับขายนักกีฬาครับ
วอร์มวอร์มพอนาโดเดี๋ยวหาน้ำหนักที่ใช่คิดว่าใช่ไหม
โอเค ยังไม่
ยังเหรอ
ใช่
อันนี้นะครับถ้าสมมุติแบบว่า เวลาใครเล่นพวก row ต่างๆแล้วน้ำหนักอ่ะมัน load ที่หลังล่างเยอะแล้วเราอ่ะรู้สึกโฮมันไม่ไหวอ่ะอันนี้สมมตินะอันนี้คือแบบแรกที่จะโดนโดน low back เยอะมันจะเป็นแบบนี้คือน้ำหนักมันจะ load ที่ตรงนี้เยอะ แต่ว่าถ้ามุดเริ่มต้นอ่ะผมก็อยากให้เล่นแบบนี้ก่อน แต่พอไม่ไหวอ่ะก็ค่อยทำให้มันง่ายขึ้นก็คือการผลักก้นมาข้างหลังเนี่ยพอเป็นอย่างเงี้ยน้ำหนักมันจะ load ที่ก้นนี้แทน คราวเนี้ยเราจะไม่ค่อยปวดหลังล่างแล้วหลังนั้นเลยอยากให้เล่นแบบว่าฝึก core muscle ก่อนแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยให้น้ำหนักไป load ที่ก้นทีหลัง ใจเย็น control แอนโนรับหน่อยด้วย ใจเย็น ก้มไว้ก้มไว้ เอา mid back เอาอีกได้แค่ไหนแค่นั้น โดระวังนะหลังๆอ่ะเวลาดึงแล้วโดเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันไม่เป็นแบบเนี้ย
อ๋อ เออ <laughs> ฮะ Let's go เกือบพุ่งผมเมื่อกี้
เทรนเนอร์ชวน
เช็คเช็ค
เฮ้ยเทรนเนอร์ชวนหาตัวเองก่อนดิหายได้
ผมจะได้น้ำหนักเดิมแต่ว่าพี่ครูฟ้อนผมหน่อย
มาเข้ามา น้องฟอร์มไม่ดีอะโด จะดึงขึ้นข้างบนดึงว่าคิดว่าดึงเข้าหาตัวดิ เออนั่นแหละดีขึ้น ดีใจเย็นใจเย็น ไม่ไหวก็คือไม่ไหว drop น้ำหนักดีกว่าเอา perfect form แล้ว mind muscle เหมือนเดิมเอา target กล้ามเนื้อมัดเดิม เออนั่นแหละแค่นั้นสวยแล้ว อู้ drop เลยเท่าไหร่
เมื่อกี้ได้กี่ทีครับ
ประมาณแปดได้นะ
ได้ครับ
ยิ่งน้ำหนักเบายิ่ง control ใจเย็นจะยกแล้วจะยกแล้ว น่าไม่เป็นไรได้แค่ไหนแค่นั้นมันยากขึ้นใช่ไหมล่ะ ลองดู
โอ้โหเหี้ยหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือ
เป็นไงบ้างพี่ฟอร์ม
คือสมมุติเล่น barbell row ใช่ไหม
ครับ
หลายๆคนอ่ะเวลาดึงอ่ะจากที่สมมติเราดึง machine อ่ะมันจะดึงเป็นแบบนี้ใช่ป่ะแต่พอเหมือนแบบเราต้องมา
อืม
bend over หรือต้องมาพับตัวหรืองอตัวอย่างเงี้ยพอมันดึงปุ๊บอะทุกคนอ่ะมันจะพยายามดึงขึ้นแบบนี้
อ๋อมันจะโดนตรงนี้ใช่ไหมครับ
แต่จริงๆเราอยากให้เป็น movement เดียวกันก็คือพอเราดึงแบบนี้ พอก้มอย่างเงี้ยมันก็คือดึงเหมือนเดิม
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกครับมันอยู่ที่ว่า target เอาไหนถ้าสมมติเราอยาก upper back เยอะมันก็อาจจะจับเล่นเงี้ยก็ไม่ผิดหรือถ้าเราอาจจะ lower lat เยอะเราก็อาจจะดึงแค่เนี้ยมันก็ไม่ผิดแต่อยู่ที่ว่าเราจะเอามุมไหน จับให้หน่อย อันนี้ท่าที่สามนะครับ top set ของผมแล้ว อันนี้ผมจะโฟกัสที่ upper back ส่วนใหญ่หลายๆคนจะนั่งชิดแต่ผมเทคนิคผมนะผมไม่ชอบนั่งถอยหลังออกมาหน่อยนึงเพื่อที่เวลาที่ผมดึงอ่ะผมจะได้ไม่ดึงตัวออกมาหรือมันช่วยทำให้ผมอ่ะดึงตัวออกจากเบาะยากขึ้น โอ้ เซตที่สองต้อง back off แล้วแหละ ไม่ไหวหนัก อย่าลืมนะครับสำคัญด้วย อย่าลืม control ตอน negative ด้วยจังหวะนี้สำคัญมาก แอนหน้าอกรับหน่อยพอดึงมาแล้วอ่ะ ดีพอ ไม่อาร์ตไม่ต้องถึงขั้นแบบทิ้งตัวงุ้มตามอ่ะเอาแค่ยืด stretch ให้สุดก็พอ ดี แอนอกรับหน่อย แอนเออดีแต่ไม่ต้อง ดึงตัวออกมาใช้แค่ part upper back แล้วก็แอนอกรับบีบออกมาเออ ตรงนี้ล็อกไว้ที่เดิมดี ดีที่สุด แอนอกรับบีบสะบักสวย
เนี่ยดึงแบบเป็น stand เลยนะเมื่อกี้ <laughs>
ท่านี้ท่า ที่สี่แล้ว อันนี้ top set ของผมท่านี้ผมจะดึงเข้าตรงสะดือ เพื่อผมจะเอา ประมาณ lower lat แล้วก็ต้นคริสต์มาส แล้วเวลาผมยืดอ่ะ ผมจะชอบยืดให้สุด เพราะผมกะว่าผมชอบเล่นแล้วอ่ะ ให้มันได้ มากกว่าหนึ่งอ่ะ คือแบบมันไม่จำเป็นต้องหนึ่งบวกหนึ่งได้สองอ่ะ มาหนึ่งบวกหนึ่งได้สามได้สี่ได้ห้าแล้วแต่ ผมจะชอบยืดให้สุด เพื่อเอา front lat ไปด้วย แล้วก็เอา lower lat ผมยืดด้วยก็คือ ถ้าผม move forward ไปอย่างเงี้ย lower lat ผมจะถูก stretch ไปด้วย แล้วพอเวลาดึงมา ผมจะชอบให้ตัวตรง แบบนี้ ถ้าผมลึกไปกว่านี้สำหรับผมอะ ผมรู้สึกว่ามือมันก็สุดแล้วอะมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องดึงสุด แล้วแบบดึงไปข้างหลังอะ lean back ไป อันนั้นอะมันเราใช้ลำตัวดึงมากกว่าใช้กล้ามเนื้อดึง ดังนั้นเลยผมจะให้ดึงมาแล้วก็ตัวตรงแค่นี้พอ เอ้ยอะไรอะ ไป ลุยโดมา ย่างเลย เออ นั่นแหละ โดดเดี๋ยวถ่ายพี่หน่อยนะ
ยอมได้ที่ผมก็คงต้องไปกิน
เอาเฟลเลย ไม่รู้จะได้กี่ที โอ้ย
หมด
หมด
กำกำสุดใช้นิ้วโป้งกำไปเลยแบบเนี้ย กับกำอย่างเงี้ย ส่วนตัวพี่พี่รู้สึกว่าแบบไหนมันออกแรงได้ดีกว่า
เอาจริงมันก็มีวิทยาศาสตร์บอกนะว่าแบบเออกรรมแบบนู้นแบบนี้มันดีกว่า แต่ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าเอาที่ถนัดดีกว่า แต่จริงๆถ้าถามเอามั่นคงอะนะ ผมชอบให้จับแบบนี้
อืม
นี่นะครับ ช่างภาพมือฉมังของเรา นะครับน้องเบส เอาหน่อยไว้เบส
ไปต่อพี่
โทษทีโทษทีน้องชาย อ้าวมึง superset เหรอ
เปล่า เออนั่นแหละตัว
เอาแล้วทำไมมึงไม่เอาเขาเปลี่ยนเหรอ
เขาสามห้าด้วยเลย
ช่างภาพผมแม่งสุดยอดจริง ดูครับช่างภาพ ขาชั่วโมงหนึ่งกูว่า
ไม่ถ้าเจอทำเจต้องทำที่นี่แหละที่เจทำของ ไม่ใช่นั้น
แต่ถ้ามึงกินไม่จริงต้องกินนะว่าไม่ไปไม่เอาทุกวันนี้ทุกวันนี้กูไม่ได้อวย